ครั้งนะครับผมกับAK Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ ภาค 0.13.1 นะครับ มันก็ อันนี้ที่ผมเข้าอยู่มัน 0.13.0 นะครับ ลิ้งโหลดผมก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับที่ผมไปดูมาปุ่มเมนูมันก็จะมี 3 ปุ่มนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วปุ่มตรงนี้ก็จะหายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาใช่ไหมครับมันอาจจะมีภาษาอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม skin มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ใช่นะครับ ลิ้งโหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ที่ผมยังไม่เล่นหรือผมยังไม่ติดตั้งนะครับ เพราะว่า Android ของผมมัน ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าที่มันจะให้นะครับ Android ของผม ต่ำกว่าที่มัน กำหนดไว้นะครับมันกำหนดเอาไว้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์และ Subscribe นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิป